วันละเรื่องวันนี้ค่ะจะมาสรุปเรื่องราวเพื่อนบ้านที่ไปยึดบ้านค่ะแล้วมาฟ้องครอบครองปรปักษ์เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงวันละเรื่องวันนี้เดี๋ยวปามจะไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟังค่ะเรื่องนี้ค่ะเริ่มต้นมาจากของขวัญแต่งงานจากอากูค่ะอากูเนี่ยก็คือลุงของคุณซันค่ะเขาได้ยกบ้านให้เป็นของขวัญวันแต่งงานค่ะซึ่งบ้านหลังนี้นะคะอากูซื้อไว้เมื่อปี 2534 ค่ะหรือเมื่อประมาณ 32 ปีที่แล้วค่ะมีโฉนดถูกต้องทุกอย่างค่ะแต่ว่าไม่ได้เข้าไปอยู่แต่ทีนี้ค่ะพอคุณซันเนี่ยขับรถไปดูบ้านค่ะกลับพบว่ามีคนเข้าไปใช้บ้านและก็ดัดแปลงสภาพบ้านไปหลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นตัดต้นไม้หน้าบ้านทิ้งไปหมดต่อเติมหลังคาเปลี่ยนประตูรั้วใหม่ค่ะหลังบ้านก็มีการทุบปูนออกแล้วก็เจาะผนังใส่ประตูหน้าต่างใช้เป็นห้องครัวทำอาหารค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการเชื่อมพื้นที่ด้านหลังนะคะเข้ากับบ้านหลังข้างๆที่เป็นสำนักงานบริษัทรับเหมาก่อสร้างค่ะและทั้งสองหลังนี้นะคะคือจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ติดกันขนาดนั้นค่ะเพราะทางหมู่บ้านค่ะมีการทำที่กลับรถไว้ขั้นกลางค่ะแต่ว่าโดนไปทำเป็นที่จอดรถค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือไม่มีใครสามารถกลับรถตรงนั้นได้แล้วต่อมาก็มีคนเข้ามาแสดงตัวค่ะบอกว่าเป็นคนเข้ามาต่อเติมบ้านแล้วก็ใช้บ้านของอากูเองค่ะซึ่งบ้านของเธออยู่หลังตรงข้ามกับบ้านของอากูค่ะและทำงานอยู่ที่บริษัทรับเหมาก่อสร้างนั่นแหละเขาบอกว่าเหตุผลที่เขาไปปรับปรุงบ้านโดยพลการเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาหวังดีค่ะเดิมทีเนี่ยเขาอยากจะซื้อบ้านหลังนี้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าเขาหาเจ้าของไม่เจอติดต่อไม่ได้ค่ะจนเมื่อปี 54 ค่ะเกิดเหตุน้ำท่วมเขาก็เป็นห่วงค่ะว่าจะมีงูหรือว่าสัตว์อันตรายเข้าไปอยู่ในบ้านหรือเปล่าก็เลยตัดสินใจเข้าไปดูค่ะและเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะดูแลบ้านหลังนี้ค่ะก็เลยเริ่มรีโนเวทบ้านเพราะว่าไหนๆเนี่ยเขาก็จะซื้อบ้านหลังนี้อยู่แล้วส่วนน้ำไฟเนี่ยก็ไปขอต่อพ่วงมาจากบริษัทค่ะแล้วก็ให้พนักงานเนี่ยได้มาพักกินข้าวกันที่บ้านหลังนี้แต่พอคุยไปคุยมาค่ะเพื่อนบ้านรายเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องครอบครองปรปักษ์ในตอนนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องการครอบครองปรปักษ์เนี่ยก็เป็นประเด็นขึ้นมาเลยค่ะการครอบครองปรปักษ์คืออะไรก็คือการแย่งกรรมสิทธิ์เข้ามาครอบครองบ้านหรือว่าที่ดินอย่างสงบเปิดเผยเป็นระยะเวลาติดต่อกัน10 ปีค่ะรวมไปถึงการครอบครองทรัพย์สินอื่นๆค่ะเช่นว่ารถโทรศัพท์มือถืออันนี้แค่5 ปีก็ได้แล้วค่ะโดยกระบวนการก็คือต้องมีการไปฟ้องต่อศาลค่ะถ้าไม่มีใครคัดค้านหรือว่าโต้แย้งสิทธิ์ก็สามารถครอบครองได้ค่ะไปขอเปลี่ยนชื่อหลังโฉนดได้เลยค่ะซึ่งกฎหมายเนี่ยเขาก็มีไว้เพื่อส่งเสริมให้คนใช้ประโยชน์จากอสังหาริมทรัพย์ค่ะคือถ้าปล่อยให้รกร้างและไม่ดูแลเนี่ยเขาก็มองว่าปล่อยให้คนอื่นได้มาใช้ประโยชน์จะดีกว่าค่ะทีนี้คุณซันหลานอากูเนี่ยค่ะก็เลยมาออกสื่อเพื่อนบ้านรายนี้ก็ถูกสังคมโจมตีค่ะก็เลยเปลี่ยนท่าทียอมถอยเก็บข้าวของออกจากบ้านค่ะเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาและก็เคยให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยากได้ของใครฟรีๆจากนั้นคุณซันก็ไปซื้อกุญแจมาล็อกประตูบ้านไว้อย่างแน่นหนาค่ะทั้งประตูหน้าบ้านประตูรั้วเพื่อไม่ให้ใครเข้ามาได้อีกทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงด้วยดีค่ะแต่แล้วเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะเพื่อนบ้านรายนี้กลับไปยื่นฟ้องครอบครองปรปักษ์ค่ะทีนี้อากูก็ส่งทนายไปยื่นคัดค้านซึ่งในระหว่างที่ยังต่อสู้คดีกันอยู่เนี่ยค่ะล่าสุดนี้เองคุณซันเนี่ยเข้าไปดูบ้านก็พบว่าบ้านตอนนี้กลายเป็นร้านขายไก่ทอดน้ำปลาไปแล้วนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการติดป้ายหน้าบ้านด้วยค่ะบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยข้าพเจ้าได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ตามกฎหมายบุคคลใดเข้ามากระทำการใดๆในที่ดินและบ้านหลังนี้เนี่ยถือว่ามีความผิดฐานบุกรุก ทีนี้ค่ะคุณซันก็เลยไปถามทางฝั่งทนายของเพื่อนบ้านค่ะ ทนายเนี่ยบอกว่าเพื่อนบ้านไม่เคยสละสิทธิ์บ้านหลังนี้เลยนะ แต่ตอนนั้นเนี่ยที่ถอยออกมาเพราะว่าถูกประณามจนแบบเป็นจำเลยของสังคมค่ะ ก็เลยพูดไปอย่างนั้นเอง ที่ยอมขนข้าวขนของออกมาน่ะก็เพราะว่านักข่าวกดดัน และยืนยันว่าเพื่อนบ้านรายนี้เนี่ยได้กรรมสิทธิ์บ้านหลังนี้ตามกฎหมายโดยการครอบครองปรปักษ์ทางฝั่งของคุณซันเนี่ยก็มีการไปเช็คพบว่าบ้านเนี่ยถูกดัดแปลงเมื่อปี 2560 ค่ะ ซึ่งเชื่อว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านยังไม่ถึง 10 ปีตามที่อ้าง ในวันนี้ค่ะคุณซันเนี่ยไปที่บ้านอีกครั้งค่ะ พร้อมกับโฉนดเลย แล้วก็ไปทำการตัดกุญแจ แล้วก็ขึ้นป้ายว่าที่เนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต หรือเข้ามากระทำการใด ๆ ทั้งสิ้น หากฝ่าฝืนจะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้พบกับเพื่อนบ้านคู่กรณีแต่อย่างใดค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณซันเนี่ยก็จะมีการเดินหน้าฟ้องเรียกค่าเช่าย้อนหลัง 6 ปีจากคู่กรณีด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าหลายคนจับตานะคะ เพราะกลัวว่าต่อไปเนี่ยก็จะมีคนไปชุบมือเปิบในที่ดินของคนอื่นแบบนี้มาเป็นของตัวเอง โดยใช้กฎหมายครอบครองปรปักษ์แบบนี้ เรื่องนี้จะมีทางออกทางกฎหมายยังไง คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาคุยกันค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่มีให้ทุกวันค่ะ